ANIMIGHT CUTSLE วันนี้กลับมากับการสรุปอนิเมะ Skip and Loafer จังหวะวัยรุ่น ว้าวุ่นหัวใจ episode ที่ สี่ แล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังสรุป รบกวนกดไลค์กดแชร์ช่องทางของ Cutslight Family และกดติดตามด้วยนะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยณเช้าในวันที่สดใส วันนี้มิซึมิจังอารมณ์ดีมากเลย ทักไปทั่วเลยนะ ขนาดหมายังคุยกับเขารู้เรื่องเลย วันนี้มีสอบย่อยภาษาอังกฤษต้องทบทวนศัพท์หน่อยแล้ว ใช่ใช่ต้องเปลี่ยนน้ำแจกันดอกไม้ที่ซาโตะซังให้มาด้วย เช้านี้ต้องเป็นเช้าที่ดีแน่ๆเลย จนกระทั่งนางเอกเจอกับคาเนชิมะแซมปาย ถ้าทุกคนจำได้รุ่นพี่คาเนชิมะเป็นรุ่นพี่ชมรมการแสดงที่มาชวนพระเอกตอนแรกๆนะคะ ซึ่งนางเอกก็เดินเข้าไปขอโทษบอกว่าคงรับคำชวนของรุ่นพี่ไม่ได้ เพราะมีสิ่งสำคัญที่ต้องทำมากกว่านางเอกก็บอกนะคะว่าถ้าอยากให้ช่วยอะไรก็บอกได้เลยนะคะ รุ่นพี่ก็คิดว่ากูชวนมึงตอนไหนวะ แต่ก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าในหัวรุ่นพี่ก็คือ <laughs> กูมีแผนแล้ว ซึ่งสิ่งที่รุ่นพี่คาเนชิมะทำคือเปิดละครเก่าให้นางเอกดู และในนั้นก็มีชิมะคุงแสดงเป็นดาราเด็กด้วย ขณะที่รุ่นพี่กำลังพูดหวานล้อมนางเอกก็คือแบบอาชิมะคุงน่ารักน่ารักน่ารักจังเลย คือไม่ได้ฟังรุ่นพี่พูดเลยนะคะ แล้วรุ่นพี่ก็ได้ถามนางเอกว่าชิมะคุงแสดงเป็นยังไงบ้างนางเอกก็บอกว่าไม่ค่อยรู้อะไรหรอกนะ แต่ว่าดูเหมือนเขาจะแสดงดีมากเลย รุ่นพี่ก็บอกว่าใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะเขามีพรสวรรค์ในการแสดง ในฐานะที่เธอเป็นเพื่อนสนิท ฉันอยากให้เธอช่วยพูดกับชิมะคุงให้เข้าชมรมได้ไหม อย่างน้อยถ้าปฏิเสธก็อยากรู้เหตุผลว่าเพราะอะไร มิซึมิจังเนี่ยอ้ำอึ้งเลยนะคะ อะไรกันรับปากเขาไปแล้วว่าจะช่วย แต่แบบสถานการณ์นี้มันเหมือนบังคับกันชัดๆ สรุปเช้าของนางเอกพังพินาศเลยค่ะ แจกันดอกไม้ของซาโตะซังก็เปลี่ยนให้ไม่ได้ พอเจอหน้าชิมะคุงก็ไม่กล้าเผชิญหน้าอีก ชิมะคุงอยากลองสควอชในสนามตามอาจารย์เทระดานเนาะ แบบว่านางเอกโคตรมีพิรุธเลยนะคะ พระเอกกับเพื่อนก็งงว่านางเอกเป็นอะไร ตอนคาบสอบภาษาอังกฤษมิซึมิจังก็ไม่มีสมาธิสอบเลย มัวแต่คิดว่าจะพูดกับชิมาคุงยังไงดี ถ้าถามไปตรงๆเลยว่าเธอเคยออกรายการทีวีเหรอ ก็ดูท่าจะขวานผ่าซากไปหน่อย ทำไงดีนะทำไงดี แต่ระหว่างที่นางเอกคิดว่าทำไงดีอยู่นั้น ก็หมดเวลาการสอบพอดีพอดี นางเอกเขียนได้แค่ชื่อเอง หลังจากนั้นก็เริ่มแย่ลง นางเอกเหม่อทั้งวันเลยนะคะ ทำอะไรก็ผิดไปหมด ถึงขนาดยืนเหม่อให้หน้ารับบอลเลย สุดท้ายก็เลือดกำเดาออกจนต้องไปห้องพยาบาล พอมาถึงห้องพยาบาลก็ไม่มีใครอยู่นางเอกเลยเดินเข้าไปเปิดกระจกปรากฏว่าจ๊ะเอ๋เจอชิมะคุง jump scare อยู่นอกหน้าต่างพระเอกบอกว่าพวกผู้ชายเล่นบอลอยู่ทางนู้นพอดีเห็นเธอเดินมาห้องพยาบาลฉันเลยเดินตามมานะจังหวะนั้นมิสมิจังเลยถามไปว่าชิมะคุงเมื่อวานได้ดูละครไหมพระเอกเลยตอบว่าไม่ฉันไม่ได้ดูหรอกเมื่อวานมีละครที่สนุกเหรอแต่มิสมิจังก็ไม่ได้ดูเหมือนกันอ้าวแล้วจะถามทำไมวะเนี่ยชิมะคุงบอกว่าวันนี้นางเอกดูแปลกๆไปนะเกิดอะไรขึ้นหรอ มิสมิจังเลยเริ่มเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องที่รุ่นพี่ขอร้องมาซึ่งชิมะคุงก็ดูไม่พอใจแล้วก็โกรธมากเลยนางเอกก็เลยบอกว่าอย่าไปโทษรุ่นพี่เขาเลยรุ่นพี่เขาแค่ทุ่มเทกับชมรมก็เท่านั้นแหละชิมะคุงบอกว่าเอาเถอะเขาไม่ซีเรียสหรอกเพราะว่าก็มีเพื่อนบางคนรู้อยู่แล้วถึงจะรู้สึกผิดแต่ฉันก็ไม่อยากแสดงตอนนั้นที่แสดงเพราะอยากให้แม่ดีใจก็เท่านั้นพระเอกเลยถามนางเอกกลับไปว่าทำไมเธอถึงมาเรียนถึงโตเกียวแถมยังตั้งเป้าหมายว่าจะเป็นข้าราชการล่ะคงไม่ได้เป็นเพราะว่าอยากยืนเหนือคนอื่นหรอกนะอ้ามุกที่ยิงไปตอน episode หนึ่งนี่นา นางเอกก็ขอร้องนะคะว่าให้พระเอกลืมทีเพราะตัวเองเขินมากเลย นางเอกบอกว่าจริงๆแล้วบ้านเกิดของฉันมีทั้งภูเขาและทะเลแต่ก็มีปัญหาประชากรเบาบางค่อนข้างรุนแรงทีแรกก็คิดว่าจะอยู่บ้านเกิดแล้วหาวิธีแก้แต่ว่าปัญหานี้ก็เป็นไปทั่วประเทศนางเอกเลยอยากเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาแก้ปัญหานี้แต่มิซึมิจังก็ทำเป็นพูดทีเล่นทีจริงเพราะว่าเขินนะคะพระเอกก็บอกว่าไม่น่าหัวเราะตรงไหนเลยมันเป็นเป้าหมายที่ยอดเยี่ยมมากมิซึมิจังกับรุ่นพี่คาเงชิมะเนี่ยสุดยอดไปเลยนะ เพราะมีเป้าหมายที่ชัดเจนและมีคนอื่นที่สามารถสนับสนุนได้ในอนาคต ต่างกับเขาที่ไม่กล้ารับสิ่งนั้น มันช่างน่าสมเพชจริงๆนางเอกก็บอกว่าจริงๆแล้วฉันก็มีเรื่องที่กดดันจนตัวสั่นเหมือนกัน ตอนที่กำลังเตรียมสอบฉันเครียดจนกินอะไรไม่ได้เลยถ้าไม่มีฟูมิจังคงผ่านมันไม่ได้ ฟูมิจังเป็นเพื่อนสมัยเด็กแต่ก่อนตอนนางเอกเครียดมากเธอชวนนางเอกไปกินเกี๊ยวซ่า แล้วก็สัญญาว่าสอบเสร็จจะมากินด้วยกันอีกนะถึงจะไม่ผ่านนางเอกเลยบอกไปว่าถ้าไม่ผ่านจะมีความหมายอะไรมันก็เปล่าประโยชน์อยู่ดี ฟูมิจังบอกว่าแต่ตัวเองก็สำคัญนะ ฉันเข้าใจสิ่งที่เธอเจอ มิซึมิจังก็เลยกินข้าวอย่างอร่อยก่อนที่จะร้องไห้ออกมา ถึงจะเป็นเรื่องที่ทำเพื่อตัวเองแต่ถ้ามีเพื่อนที่อยู่ด้วยกันแล้วเข้าใจมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีมาก นางเอกเลยบอกว่าถ้าวันหนึ่งชิมะคุงเจอเรื่องที่อยากทำไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะไปหาและพาไปกินของอร่อยๆนะสัญญานะแล้วทั้งสองก็เกี่ยวก้อยสัญญากันตัดมาที่รุ่นพี่คาเนชิมะนางเอกบอกว่ายังไงชิมะคุงก็ไม่เข้าชมรมเด็ดขาดค่ะส่วนเหตุผลบอกไม่ได้เพราะว่าเป็นเพื่อนกันรุ่นพี่เสียใจมากเลยนะคะเขาตะโกนตามหลังนางเอกมาว่าถ้าเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ก็บอกด้วยนะ นางเอกรู้สึกว่าการเป็นเพื่อนกันนั้นสำคัญมาก และนิ้วก้อยก็รู้สึกแปลบๆขึ้นมา เวลาผ่านไปเร็วมากสำหรับวันหยุดโกลเด้นวีคทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยนะ หลังจากหยุดไปหนึ่งสัปดาห์นะนางเอกก็พานางเอกทัวร์รอบโตเกียวเลย ก็เลยถามว่าทุกคนไปเที่ยวไหนกันบ้าง น้องแว่นตอบว่าอ่านหนังสือ แล้วก็คุณเพื่อนผู้ชายก็ตอบว่าอ่านหนังสือเหมือนกันนะคะ ส่วนน้องคนสวยไม่ได้อ่านหนังสือ เพราะว่าเคยเรียนต่างประเทศมาภาษาอังกฤษก็ชิวๆนางเอกเลยแบบสลดเลยนะคะว่าฉันทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมฉันไม่เข้มงวดกับตัวเองอย่างนี้ฉันละหลวมกับตัวเองขนาดนี้เลยเหรอ เศร้าถึงขนาดต้องไปปรึกษาครูเลยนะคะ ครูก็คิดในใจว่าเด็กคนนี้แม่งจริงจังชะมัดยากเลย ครูเลยบอกว่าเธอเข้าชมรมนกดังแอ่นใช่ไหมล่ะ ถ้าพูดถึงคนจริงจัง ใช่ค่ะ ถ้าพูดถึงคนจริงจัง ก็ต้องพูดถึงรุ่นพี่เหรัญยิกนั่นเอง ซึ่งตอนนี้กำลังยืนเถียงกับรองประธานชมรมฟุตบอล เรื่องที่จะเบิกค่าชมรมอยู่เลย รุ่นพี่ทากามิเนะตอบกลับไปว่า ถ้านายอยากเบิกขนาดนั้น ก็ไปรวบรวมเอกสารมา ประธานชมรมฟุตบอลเดือดจัดเลยนะคะ แล้วบอกว่าฝากไว้ก่อนเถอะยีบ้าเอ้ย มิซึมิจังประทับใจในความเยือกเย็นของรุ่นพี่เหรัญยิกมากนายเอกบอกว่าสุดยอดเลยค่ะรุ่นพี่ รุ่นพี่นี่เป็นไอดอลฉันจริงๆเลย ส่วนรุ่นพี่ทากามิเนะก็แบบเขินเลยนะคะนางเอกก็เลยบอกว่า ฉันอยากศึกษางานจากรุ่นพี่ค่ะ ถ้าไม่รังเกียจฉันอยากช่วยงานสภานักเรียน แหมเขินแบบนี้ก็ปฏิเสธไม่ลงสิคะ ตัดมาในห้องสภานักเรียน รุ่นพี่เหรัญยิกก็ทำงานอย่างว่องไวนะคะ ไม่ให้เสียเวลาไปแม้แต่วินาทีเดียว ก่อนที่จะชวนนางเอกไปเยี่ยมบ้านเกษตรกรข้างนอก บนรถเมล์ก็ยังอ่านหนังสืออยู่เลย และพยายามทำตามกำหนดเวลาอย่างดี มิซึมิจังเลยชมว่ารุ่นพี่วิเคราะห์ตัวเองอย่างใจเย็นเท่มากเลยค่ะ ในขณะที่รุ่นพี่ก็คิดในใจนะคะว่า เขาจะรู้ไหมว่าคนที่เขาเคารพฝันว่าขึ้นรถเมล์ไม่ทันจนร้องไห้ตลอดคืนเลย นางเอกเคารพมากเลยฟังคำแนะนำจากรุ่นพี่อย่างจริงจังนะคะ ส่วนรุ่นพี่ก็บอกว่า เนี่ยนางเอกเนี่ยชอบเหม่อลอยโดยไม่ตั้งใจใช่ไหม อย่าใช้เวลาโดยสูญเปล่าเพื่อไม่ให้เสียใจภายหลัง หลังจากจบการเยี่ยมบ้าน รุ่นพี่ก็มวลกังวลว่าอีกสองนาทีรถเมล์สายต่อไปจะมาแล้ว แต่นางเอกก็แบบลองไปดูไล่คุณโนยามะไหมคะ รุ่นพี่ก็บอกว่าไม่ทันแล้วค่ะ ต้องรีบไปรถเมล์ไม่งั้นต้องรอเที่ยวต่อไปอีกสิบห้านาทีเลยนะ มันเสียเวลามาก สรุปก็คือไปไม่ทันนะคะ รถเมล์ออกพอดีออกแบบเลือดเย็นมากเลยออกไปตรงหน้าเลย พอหันมาหานางเอกนางเอกก็กำลังเล่นกับแมวอยู่นะคะ แล้วบอกว่ารุ่นพี่ถ้าเล่นกับแมวเวลาจะผ่านไปเร็วนะ สรุปแมวตัวนั้นก็มีเจ้าของ ซึ่งเจ้าของก็ตามหาแมวพอดี เจ้าของเลยให้ขนมขอบคุณพวกนางเอกไป รุ่นพี่พอแบบขึ้นรถเมล์มาก็รู้สึกแบบแย่มากเลยเพราะเสียเวลาไปต้องหกสิบสามนาทีแน่เกินกำหนดไปต้องเยอะถ้าได้อ่านภูมิศาสตร์จบไปแล้วก็อาจจะคุ้มก็ได้แต่ขณะที่รุ่นพี่กำลังอ่านนะคะนางเอกก็เรียกดูวิวทำให้รุ่นพี่หงุดหงิดมากแต่วิวทิวทัศน์แสงสีส้มก็ทำให้สายตาคู่นั้นชะงักไป จนรุ่นพี่คิดขึ้นมาได้ว่า มีวันแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ พอนางเอกหันมาเห็นหนังสือในมือรุ่นพี่ก็แทบขอโทษไม่ทันเลยนะคะก่อนที่จะเอาหนังสือมาอ่านบ้างพอกลับบ้านไปแล้วนางเอกก็ประทับใจมากยังประทับใจไม่หายเลยรุ่นพี่ทากามิเนะเนี่ยเหมือน ซี อี โอ เลยนะใช่แล้วเราต้องตั้งใจแล้วเราต้องตั้งใจวางแผนและนางเอกก็เริ่มเขียนแผนลงในสมุดเขียนไปเขียนไปเขียนไปจนไม่ได้หลับนะคะสภาพนี้แย่มากเลยแต่นางเอกก็คิดว่าเอ๊ะแต่เราจะใช้เวลาคุ้มจริงๆหรอเราต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าแต่นางเอกก็แอบคิดว่าเวลาที่มีกับครอบครัวกับเวลาที่คุยกับเพื่อนมันก็สำคัญเหมือนกันนะจะทำยังไงดีนะตัดไปที่รุ่นพี่รุ่นพี่ก็อึอะอึอะฝันแบบละเมอใหญ่เลยนะคะฝันว่าขึ้นรถเมล์ไม่ทันอีกแล้วแล้วก็ร้องไห้งอแงเลยจนกระทั่งเจอกับแมวดำตัวหนึ่ง รุ่นพี่ก็ก้มไปเล่นกับมันจนกระทั่งรถเมล์คันต่อไปมาถึง เธอขึ้นไปบนรถเมล์ก็จะมองวิวทิวทัศน์ที่มีดาวประกายเต็มท้องฟ้าอยู่นอกหน้าต่างสวยจนแทบละสายตาไม่ได้เลยเช้าวันต่อมาพระเอกก็ทักนางเอกว่าวันนี้เธอดูอิดโรยจังเลยนะไม่ได้นอนเหรอนางเอกก็บอกว่าใช่ไม่ได้นอนเพราะว่าวางแผนทั้งคืนเลยโอ้โหแผนแน่นเอียดเลย พอเห็นรุ่นพี่เหรัญยิกนางเอกก็รีบวิ่งเข้าไปทักทายรุ่นพี่ก็เลยบอกว่า สิ่งที่บอกไปเมื่อวานน่ะอย่าให้อ้างอิงมากเลยนะ รุ่นพี่บอกว่าถึงจะดูไม่ดีก็เถอะแต่ตอนม.ต้นฉันก็เคยสอบตกเหมือนกันแต่ฉันก็ชอบชีวิตตอนม.ปลายสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่เราเลือกเองจังหวะนั้นนักฟุตบอลก็เอาเอกสารมายื่นให้รุ่นพี่ก็ตอบไปอย่างนุ่มนวลว่ารวบรวมข้อมูลได้ดีมากเลยทำให้รุ่นพี่นักฟุตบอลเขินใหญ่เลยนะคะจากนั้นรุ่นพี่เหรัญยิกก็บอกลาพวกนางเอกและบอกว่าเจอกันในสภานักเรียนนะ พระเอกบอกว่ารุ่นพี่ก็เท่จริงๆนั่นแหละแต่มิซึมิจังก็มีวิธีแบบมิซึมิจังทำในแบบของตัวเองดีกว่านะนางเอกบอกว่าฉันอุตส่าห์วางแผนมานะ พระเอกเลยบอกว่า ถ้าทำในสิ่งที่ไม่เหมาะกับตัวเองมันไม่เสียเวลาเปล่ามากกว่าเหรอโอ้ยเย็นชา ทำไมชิมะคุงเย็นชาแบบนี้เลือดเย็นชะมัดเลยก็จบไปแล้วนะคะกับการสรุป Skip and Loafer จังหวะวัยรุ่นว้าวุ่นหัวใจ episode ที่สี่ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาถึงตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคอนเทนต์เด็ดๆด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะคะบ๊ายบาย